สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำทำนายของชาวราศีมีนนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคม 2568 ดูจากข้อมูลไพ่ยิปซีที่เราได้มา ลองมาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะไพ่ที่เปิดขึ้นมา
ครับ เปิดมาใบแรกเลย ตำแหน่งตัวตนคือ The Hanged Man ซึ่งปกติจะพูดถึงเรื่องการรอคอย การเสียสละ หรือแบบว่าต้องมองอะไรจากมุมใหม่ ๆ เลยนะครับ มันเหมือนต้องหยุดนิ่ง ๆ เลย อันนี้มันบอกอะไรเกี่ยวกับชาวราศีมีนช่วงนี้ได้บ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ The Hanged Man เนี่ยหลักๆ ก็คือช่วงเวลาที่อาจจะต้องแบบว่าชะลอชะลอลงหน่อยค่ะ หรือบางทีก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ยังคุมไม่ได้นะ หรืออาจจะต้องพลิกมุมมองกับสถานการณ์บางอย่างไปเลย
อ๋อ คือไม่ใช่หยุดเฉย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่หยุดนิ่ง ๆ แต่เป็นการหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์มากกว่า หรือแบบรอจังหวะที่เหมาะสม หรืออาจจะปล่อยให้บางอย่างมันคลี่คลายไปเองอะไรแบบนั้นค่ะ
ๆ การหยุดเพื่อประเมิน แล้วพอมาดูไพ่ใบที่ 2 ที่เป็นตัวแทนสภาพแวดล้อม กลับเป็น Seven of Swords อันนี้มันเกี่ยวกับพวกกลอุบาย ความไม่ตรงไปตรงมาใช่ไหมครับ มันทำให้สงสัยนิด ๆ ว่า เอ๊ะ หรือว่าการที่ต้องหยุดรอเนี่ย The Hanged Man มันสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าไว้ใจ Seven of Swords นี้หรือเปล่าครับ
อือหือ เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากๆด้วย คือ Seven of Swords เนี่ยมักจะมาเตือนให้ระวังค่ะ อาจจะมีอะไรที่ไม่เคลียร์ ไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีการกระทำที่ไม่ค่อยซื่อตรงเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา
ครับครับ
เพราะงั้นสภาวะแบบ Hanged Man ที่ต้องหยุดหรือรอเนี่ย ก็อาจจะเกิดจากการที่เราเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างนี่แหละค่ะ เลยต้องใช้เวลาประเมินสถานการณ์ให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะทำอะไรต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือหยุดเพราะสถานการณ์รอบตัวมันดูแปลกๆ ไม่เคลียร์นี่เอง แล้วทีนี้ในสภาวะแบบนี้ไพ่คำแนะนำที่ได้คือ Two of Wands การมองไปข้างหน้า การวางแผน มันจะมาช่วยรับมือกับความรู้สึกติดขัด แล้วก็ความไม่น่าไว้ใจนี้ได้ยังไงครับ ในเมื่อสถานการณ์มันก็ยังดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ค่ะ คือ Two of Wands ในบริบทนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่การวางแผนทั่วไปนะคะ แต่มันคือการเริ่มมองหาทางเลือก แล้วก็ความเป็นไปได้อื่น ๆ ในอนาคตค่ะ แม้ว่าปัจจุบันจะยังติดติดขัดขัดๆอยู่ Hanged Man หรือมีเรื่องไม่โปร่งใส Seven of Swords ก็ตาม
อืม
มันคือการใช้สติปัญญาของเรานี่แหละค่ะ เตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับก้าวต่อไป เมื่อสถานการณ์มันเอื้ออำนวยมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการวางแผนเพื่อรับมือกับความเสี่ยงที่อาจจะมาจาก Seven of Swords โดยตรงเลยก็ได้ค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างอำนาจให้ตัวเองด้วยการเตรียมตัวไว้ก่อน
อ๋อ เป็นการเตรียมพร้อมเชิงรุกนั่นเอง ถึงแม้ต้องเจอความท้าทายทั้งความรู้สึกที่ต้องรอ แล้วก็สภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ แต่บทสรุปที่ได้กลับเป็น Ten of Cups ซึ่งเป็นภาพของความสุขความสมบูรณ์เต็มที่เลยนะครับ มันดูค่อนข้างขัดแย้งนิด ๆ เหมือนกันทำไมผลลัพธ์สุดท้ายถึงออกมาดีแบบนี้ได้ล่ะครับ
ใช่ครับ Ten of Cups นี่คือที่สุดของความสุขทางอารมณ์เลยนะครับ ความกลมเกลียว ความพึงพอใจสูงสุด มันกำลังชี้ให้เห็นว่า การที่เราผ่านช่วงเวลาที่ต้องอดทน Hanged Man แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวจากสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจ Seven of Swords
ครับ
ประกอบกับการใช้สติปัญญาในการวางแผน Two of Wands อย่างถูกต้องแล้ว มันก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าพอใจจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือความสัมพันธ์ต่างๆ
เหมือนกับว่าความท้าทายที่เข้ามามันเป็นบททดสอบนะคะ พอเราผ่านไปได้ด้วยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสม ก็จะพบกับความสุขความสำเร็จที่มั่นคงรออยู่
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นแล้วครับ สรุปคือเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน อาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกที่ต้องรอ ต้องปรับมุมมองใหม่ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ต้องแบบว่าระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการไม่หยุดนิ่งทางความคิด การวางแผนมองการไกลแบบ Two of Wands นี่เอง ที่จะนำทางไปสู่ความสุขสมหวังในตอนท้าย คือ Ten of Cups
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้ามองในภาพรวมนะคะ ข้อความจากไพ่ชุดนี้เหมือนกำลังบอกว่า อุปสรรคหรือความรู้สึกติดขัดเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวนะคะ
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนว่าช่วงเวลานี้มันต้องการวิธีการรับมือที่เฉพาะเจาะจงหน่อย นั่นก็คือความอดทน ความระแวดระวัง และที่สำคัญมากๆก็คือ การวางแผนอย่างมีสติ เพื่อนำทางเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ ค่ะ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยครับ สุดท้ายนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ คือการที่เราตระหนักว่าชีวิตคนเรามันก็มีช่วงเวลาที่ต้องการความอดทน การเปลี่ยนมุมมอง หรือการวางแผนอย่างรอบคอบเนี่ย แม้ในยามที่สถานการณ์ภายนอกมันดูไม่แน่นอน หรืออาจจะน่ากังวลก็ตาม
ค่ะ
การตระหนักรู้แบบนี้มันจะช่วยให้เราเตรียมตัวสำหรับอนาคตในด้านอื่น ๆ ของชีวิตได้ดีขึ้นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นคำถามที่ฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับ